คู่มือนักบริหารหมู่บ้านจัดสรร โดยบริษัทบริหารอสังหาริมทรัพย์ไทยจำกัด เล่มที่หนึ่ง พระราชบัญญัติการจัดสรรที่ดิน พ.ศ. สองห้าสี่สาม ฉบับสมบูรณ์ เล่มที่สอง คำพิพากษาศาลฎีกา พ.ศ. สองห้าสองสาม ถึง สองห้าห้าเก้า เล่มที่สาม คำพิพากษาคำสั่งศาลปกครองสูงสุด คู่มือนักบริหารหมู่บ้านจัดสรร โดยบริษัทบริหารอสังหาริมทรัพย์ไทยจำกัด ประกอบด้วยหนังสือสามเล่ม ราคาโปรโมชั่นเพียง ห้าร้อย บาท สนใจติดต่อบริษัทบริหารอสังหาริมทรัพย์ไทยจำกัด นายประกิตกาญจนาโกวิท